สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ คลินิกแคะหู ของผมนายเซโล วันนี้เราจะมีของมาครบเครื่องเลย เอาล่ะคุณลูกค้า วันนี้มาแข่งกันว่า ใครจะหลับก่อนกัน ผมหรือว่าคุณ คุณแพรวเป็นไงบ้างครับคุณแพรวกับการมาร้านแคะหูของกับผมเซโร่เพียงครั้งแรก วันนี้เป็นคลินิกแบบธรรมดานะครับ ส่วนคลินิกซาดิสที่มีลูกค้าท่านนัดไว้นั่นคนละแบบกันครับ เอาละครับคุณแพรวต่อไปจะเป็นแบบปลอกสวมนิ้วนะครับ ต่อไปก็ของยอดนิยมไม้ปั่นหูครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณแพรว ง่วงนอนหรือยัง โอเค ต่อไปจะสองข้างแล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับคุณแพรว อย่าหลับสิ ไม่ให้หลับง่ายๆหรอกนะ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงฝนกันหน่อยไหมครับคุณแพรว เอาละครับ คุณแพรหวังว่าจะตื่นแล้วนะครับ เพราะว่าคลินิกนี้ ค่อนข้างแบบ ถ้าคุณจะหลับง่ายๆ ผมก็ไม่ยอมสิ เรื่องอะไรล่ะ จริงไหม มาเยือน มาเยือนคลินิกแคะหูของเซโร่ทั้งที ลูกค้าจาก YouTube ย่อมรู้ อยู่แล้วว่า ผมไม่รอไม่หลับง่ายๆหรอกถ้าคุณหลับผมก็จะทำให้คุณตื่น ถ้าคุณหลับให้ถ้าคุณตื่นผมก็จะทำให้คุณหลับ ทำงี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะสลบไปเลย ต่อไปจะใช้แปรงสีฟันบ้านๆของบ้านเราประเทศไทยเรานี่แหละ ต่อไปแปรงสีฟันญี่ปุ่นขนเรียบ ต่อไปเป็นท่าไม้ตายของผมแล้ว มาดูกันว่าศึกนี้ใครจะชนะครับ ด้วยเสียงมาสคาร่า เอาละครับ ขอบคุณมากที่มาใช้บริการ คลินิกแคะหูของเซโร่ หากชอบอย่าลืมกดปุ่มไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนกรณีมีคลิปใหม่ออกมาเนาะ ขอบคุณมากคุณแพรวที่มาร่วม ในคลินิกแคะหูนี้ หวังว่าคืนนี้จะฝันดี หืมทำไมเอามาหิตหรอ ก็นี่มันคลินิกแคะหูเซโร่มันก็ต้องมีนิดหน่อยอะไร <laughs> ไม่ให้หลับโดยดีหรอกบ๊ายบาย